โอ้ยค้างข่าวส่งข่าวนี้นะครับเป็นข่าวของเกม Pokemon Scarlet Violet วันนี้ลงช้าหน่อยนะครับเพราะผมไม่ค่อยสบายเท่าไหร่ ส่วนข่าวในวันนี้ก็รีรันมาแล้วนะครับกับ Raid เจ็ดดาวไดเคนคิใครที่พลาดรอบที่แล้วไปก็ถือว่ามีโอกาสแก้ตัวมาแล้วนะครับ ส่วนใครไม่รู้ว่าจะใช้ตัวอะไรสู้เนี่ยก็ลองไปดูไกด์ที่ผมทำไว้ได้นะครับ และอีกหนึ่งอีเวนท์ที่เข้ามาพร้อมกันนะครับก็คืออีเวนต์เมตามอนโดยในช่วงเวลานี้นะครับจะมี Raid อีเวนต์เมตามอนห้าดาวเกิดออกมาจำนวนมาก ซึ่งเมตามอนในอีเวนต์นี้นะครับจะเป็นเมตามอน ห้าถึงหก ไอ วี ทั้งนั้นเลยนะครับโดย random ไปทุก raid นะครับ random นิสัย random ไอ วี นะครับก็สามารถหา ไอ วี สวยๆนะครับมาเป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์กันได้ และก็ยังมีโอกาสนะครับเจอ shiny ได้ด้วยนะครับเหมือนกับ raid ทั่วๆไปเลย ไม่ได้เป็น raid ที่ล็อกอะไรแต่อย่างใดนะครับโดยทั้งสองอีเวนต์นี้นะครับจะเริ่มตั้งแต่วันที่เจ็ดนะครับไปจนถึงวันที่เก้าตอนเจ็ดโมงเช้านะครับก็มีเวลาประมาณสองวันเท่านั้นเองนะครับ ก็อย่าลืมหาเวลามาลงอีเวนต์กันบ้างแหละสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนรอบหน้าค้างคาวจะข่าวอะไรมาส่งก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนทั้งหมดเอาไว้ด้วยบาย